วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับจะมาพร้อมกับบุตรสาวแล้วก็ที่ปรึกษานะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ o p e r a t i ชั b น m มนั่นเองนะครับขอต้อนรับคุณวิจิตประจิตคุณธนสรใจปลื้มแล้วก็คุณหมอภชราเดชาประพันธ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ท่านกลางนี่แหละครับที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็งคุณแม่เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับตรวจพบเมื่อปีอะไรจําได้ไหมครับ ศึกษาห2าสึปลายปี5 5 1, 1> ปลายปี5 1เห็นว่าตอนเป็นก็เป็นขั้น3เลยเหรอคะค่ะวิทำไม,มถึงรู้ช้าจังคะรู้ตั้งแต่ตอนไปผ่าลรกกระเพาะแล้วคุณหมอบอกให้ไปตรวจก็ไม่กล้าไปเ,าเพราะลูกสาวบอกเขาจะฉีบเอาเนื้อทั้งในสดๆก็เลยกลัวเพราะว่าไหมตรงนี้ยังไม่ได้ตัด แล้วกําลังก็น้อยด้วยก็เลยไม่กล้าไปก็เลยทิ้งไว้ทิ้งไว้จนเป็นขั้นสามอาการตอนเป็นขั้นสามเป็นยังไงที่ถึงได้ยอมตรวจเนี่ยปวดท้องแล้วมันจะมีเลือดออกมาเป็นก้อนเป็นริ่มๆตลอดเราผมไม่ใช่ประจําเดือนนะฮะตอนแรกมันก็มากระปิดกระปล้วเราก็ไม่สนใจจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาบน้ําออี ทำไมมันเป็นก้อนเลื่อนเล่เหมือนกระตับเล่่ะหลุดออกมาแล้วเขาไม่อยู่ไหลจะหายไหมก็ตกใจเหมือนกันพอลูกสาวกลับจากทํางานก็บอกยปูพาแม่ไปหาหมอหน่อยยอมตรวจใช่ไหมครั้นี้ตรวจแล้วพอไปแล้วพอหมอเขาบอกขั้นสามค่ะรู้สึกยังไงอ่ะก็เฉยเฉยเออทำไมเก่งขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้อคุณแม่คุณแม่อยู่เท่าไหร่ครับปัจจุบันตอนที่ตรวจเจอตอนนั้นอายุประมาณ40กว่า ไม่ใช่ต่วห้าสิบอ๋อตอนนั้นที่ผ่าลูกกระเพาะตรวจภายในครั้งเดียวแล้วหมอนันให้ไปอีกแล้วไม่ได้ไปได้ตอนที่ไปตรวจตอนที่ตจอคันสาเนี่ยคันสาอายุห้าสิบกว่าแล้วครับห้าสิบกว่าหสิบกว่าก็ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงขนาดจะโปรงนะทำไมปรงง่ายจังมันเหนื่อยหน่ายแตชีวิตก็เลยบอกเออปล่อยมันเถอะโอ้โอแล้วเป็นยังไงล้วลูกสาวบังคับให้แม่ดูแลหรือเปล่าทำไงครับในเมื่อแม่ บอก่าไม่ตกใจเหนื่อยกับชีวิตเล้ยงลูกเราเราก็ตกใจตอนนั้นที่แบบพอรู้ว่าเป็นขั้นสามใช่ไหมคะก็แบบตกใจว่าทาไงดีใครจะไม่ตกใจมาเรื่งขั้นสามใช่ก็คือก็ไปรักษาตามที่ที่คุณหมอแนะนานะคะก็พาคุณแม่ไปรักษาไปคอร์สนึงเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้แสงเคีโมไป50บกว่าครั้งพักไป3เดือนแล้วแบบกลับไปตรวจคุณหมอนัดเช็คอัพกลับไปเนี่ยเจอที่ต่อมน้ําเหลืองอีก แล้วมีอาการอะไรไหมฮะหลังหายแสงเสร็จหลังหายแสงคือว่าทานอาหารไม่ได้อ้วกไหมอ้วกไหมอ้วกเอ้วกเอนว่าอ้วกกันนะอ้วกนะนั่นอ่ะจะอยู่หรือจะไปกับช่วงนั้นแหละทานจริงจริงจริงค่ะตอนนั้นปลงไรอยังปลงตั้งแต่ก่อนก่อนที่เคยเคยบอกกับลูกไว้บอกว่าเออถ้าแม่เป็นมะเร็งแค่จะเสียเงินไม่ต้องรักษานะแล้วไม่ต้องโองไห้เพราะโรคนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่หาย ลงไปเลยปลงไปเลยทุกวันนี้เพื่อนบ้านเขาเห็นบอกอุ้ยพี่จิตเป็นโรคนี้ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยเขาบอกอย่างนี้เมื่อแม่เป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็ปรงแล้วแต่เชื่อว่านูยังไงก็ไม่ปรงยังไม่โปรงอ่ะก็นูทยังไงกับแม่ครับก็ตอนนั้นที่กลับไปตรวจซ้ำแล้วลามไปต่อมน้ําเหลืองใช่ไหมคะบคุณหมอบอกว่าต้องให้คีโมฉายแสงคอทหนึ่งซึ่งตอนนั้นน้ําหนักเหลือประมาณสามสิบสามสิบเอ็ดกิโลตายหุ่นหนังหุ้มกันดูใช่คือแบบ พอมากแล้วก็คุณแม่บอกไม่ไหวแล้วปล่อยเขาเถอะก็พอดี<ม>ทํางานอยู่กับคุณหมอพัชะาาระาอะค่ะคุณหมอก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าจะทํำยังไงดีเพราะคุณแม่ไม่ยอมรับการรักษาละแล้วเราก็เนาะเต็มที่ต้องแบบหาทุกวิถีทางก็พอดีว่าคุณหมอช่วยมาดูผลิตภัณฑ์ ดูงานวิจัยของศาสตราจารย์ดรพิเชษให้หนูรู้จักได้ไงตัวหนูเองอต,นตอนที่จะไปปรึกษาหมออ๋อ,อก็คือว่ามีคนไข้ในคลินิกอะค่ะเขาเป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นกรรมพันธุ์ทั้งครอบครัวแล้วก็เวลาที่มาที่คลินิกมาตรวจเนี่ยแกก็จะแบบสงอสงแงะมาคือไม่แข็งแรงแต่วันนั้นมาด้วยแบบสดใสป,ปิ๊งปังมาเราก็เลยถามคนไข้ว่าไปทำอะไรมาเ็าบอกลองไปดูสิ เราก็เลยไม่รู้จะทํำยังไงเราไม่รู้จักว่าด็อกเตอร์เป็นใครอยู่ที่ไหนก็มาปรึกษาคุณหมอพัชระอาหารแล้วคุณหมอก็เมตตาเพราะว่าทํางานกับคุณหมอมานานคุณหมอเขาก็จะช่วยดูทุกเรื่องเราก็จะปรึกษาคุณหมอทุกเรื่องคุณหมอก็สงสารเพราะเราก็เหลือแม่คนเดียวใช่ไหมคะคุณหมอก็เลยช่วยพามาที่บริษัทขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะรักษาโดยทางเลือกก็คือผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบีเนี่ยหลังจากที่ให้กีโม50 กี่ครั้งครั้งอก็คือใช้แสงคีโมประมาณ5้าสิกว่าครั้งทั้งใช้แสงด้วยทั้งคีโมด้วยห้าสิบครั้งค่ารวมกันดีขึ้นไหมไม่ค่ะอาการไม่เปลี่ยนแปลงเลยถือว่าไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเลยแสดงว่าหนูตอนนันก็นจะเริ่มสิ้นหวังแล้วใช่ไหมน่ะก็ท้อเหมือนกันเพราะว่าคนป่วยเนี่ยแกก็จะมีอาการแบบเครียดด้วยทานไม่ได้เราก็เครียดเนาะคุณแม่ทานไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแกจะร้อนบวบผมร่วงอะไรไหม ไม่ร้องไม่รู้แต่มันนจะร้อเขาจะร้อนตลอดเวลาแล้วถ่ายไม่ออกถ่ายไม่ออกถ่านข้าวไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนได้ได้เห็นอาหารหรือได้กินอาหารแม่ก็จะอาเจียนใช่คือคุณภาพชีวิตนี่แย่มากน้ำหนักเหลือ36กกิโลสามสิบสี่สามสิบสี่กิโลจากน้ำหนักสี่สิบสองตอนที่น้องเขาบอกคุณหมอเนี่ยคุณหมอรู้จักผิดพณา์นี้ได้ยังคะยังเลยค่ะยังเลยเหรอคะค่ะแล้วทีนี้พอน้องเข้าไปปรึกษาเนี่ยมันมาจบลงตรงนี้ได้ยังไงอะคะ คือมันบังเอิญหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันน่ะนะคะว่ามีคนไข้ประจําของคุณหมอเองเนี่ยเขาก็เขากเขาก็ป่วยแล้วเขาก็ได้ทานอาหารเสริมเขาก็มาเล่าให้ฟังคือหมอโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบที่จะป้องกันแล้วก็ รักษาแบบองค์รวมคือให้คนไข้รักษาตัวเองด้วยแล้วก็เราก็ช่วยรักษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนไข้เล่าให้ฟังหมอก็สนใจว่าก็ดีที่ช่วยกันตัวเองก็จะได้ซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยแล้วก็ได้รับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วยก็เลยศึกษาพวกคู่กันไปด้วยทีนี้พอเขาเป็นเนี่ยแล้วพอคนไข้แนะนําเขาว่าให้มาลองคุยกับกศาสตราจารยาดร์ดรพิเชษนะคะ เขาก็ให้หมอมาด้วยเพราะว่าเขาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมคะหมอก็คิดว่ามันก็ดีมีประโยชน์เพราะทีหาความรู้ไปแน่อนถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถแนะนำเป็นวิทยาทานได้ให้คนไข้ทั่วไปนะคะก็เลยมากับเขาพาเข้ามาแสดงว่าคุณหมอมาเมื่อตอนวันอาทิตย์ที่ตึก RS ที่เขามีสันมนากันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะค่ะแล้วเป็นไงครับพอได้ฟังแล้ว คือมันจะอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างถูกต้องะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ,อ,อาหารเสริมทั่วไปเนี่ยเราก็รู้ว่ามีประโยชน์กับร่างกายแต่ว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วน้อยที่เราจะทราบว่ามันไปออกฤทธิ์ที่กลไกไหนในร่างกายแต่ที่นี่ของอาจารย์สามารถอธิบายได้นะคะแล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆที่ ถ้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันไม่เดือดขาวแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานไปเนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอนนะคะเห็นว่าที่บ้านคุณหมอเนี่ยน้องชายก็เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช่ไหมคะคือพี่ชายเป็นหมอพี่สาวเป็นเภสัชตัวเองเป็นทันตแพทย์แล้วก็อยู่ในแม่วงการแพทย์ตลอดอทั้งตระกูลซึ่งเป็นอาชีพที่ก็บอกว่าเชื่อคนยากใช่แล้วคุยกันไหมฐานจริงสามคนพี่น้อง ก็ก็คุยกันบ้างแต่พี่ชายจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็เขาจะตั้งรกรากอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในวงการแพทย์ที่มีเพื่อนกับอาจารย์ที่ยังคอนแทกกันอยู่ทั้งแพทย์ทุกสาขานะคะ,ะเพราะเราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นคือ,อส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์ที่เปิดใจนะคะที่ อยากช่วยคนไข้ให้ได้ผลจริงๆเนี่ยเขาก็จะสนใจแพทย์ทางเลือกด้วยค่ะก็คือทุกอย่างเนี่ยการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องรักษาทั้งฟิสิกส์เคไซโคโลจิลและก็ m มายด้วยถ้าทำไปพร้อมกันเนี่ยผลมันน่าจะดีที่สุดคือไม่ใช่เพราะร่างกายนะครับจิตใจสมองไปทั้งหมดเลยใช่ไหต้องมีจิตวิญญาณก็คือ นั่งสมาธิสวดมนต์เพราะพวกนี้ค่ะเพราะพวกนี้เขาพิสูจน์แล้วว่ามันจะทําให้ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มด้วยอืี๋ยวหนูก็แนะนําตรงนั้นค่ะแล้วหนูผลิตทานอะไรไปให้แม่บ้างอ่ะก็เอาน้ำน้ำมังคุดนะคะแล้วก็แคปซูลก็เอาบินมได้คุณแม่เห็นว่าทานน้ำมังคุดไม่ได้ใช่มันเป็นไงคะ มันลื่นคอแล้วปวดเฝื่อนก็เลยไม่ทานบอกไม่ต้องไปเอามาแล้วหรือคือทานลำบากในปีทุกวันนี้พี่ยังทานอยู่เลยอมันออกรสเปรี้ยวๆฝันๆแต่มันดีกับร่างกายมากนะคะเพราะเดี๋ยวทุกวันนี้ยังทานอยู่เพราะมันไม่ได้มีการใส่น้ำตาลหรือว่าสารผสมตัวอื่นเข้าไปเสร็จแล้วแต่แคปซูลทานได้ทานยังไงฮะตอนนั้นคุณแม่ทานสามเม็ดสามเวลา ก่อนอาหารเช้า9เม็ดต่อวันใช่เป็นไงคะกี่วันที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นพอหมดที่ลูกเอาไปให้เป็นหลอดใช่ไหมคะครับพอทานหมดเออรู้สึกดีขึ้นทานข้าวได้นอนหลับถ่ายคล่องก็เออแสดงว่าถูกแล้วล่ะอันนี้อันนี้รู้สึกได้ด้วยตัวเองด้วยตัวเองค่ะและหลังเริ่มมีความหวังนะและหลังจากนั้นไปหาหมอไหมไปหาค่ะแล้วหมอเขาตรวจเจออย่างไรบ้าง เขาบอกเขาตรวจไปไหนเขาบอกเรียบร้อยดีนะคะคุณป้าแล้วเขาจะให้วัสลีนมาหลังจากฉายแสงเขาบอกให้เราเอานิ้วเข้าไปนวดนวดมันจะได้เรียบๆจะได้ไม่ไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนเราก็ทําตามแล้วก่อนนอนให้ให้นวดหน้าท้องเพราะมันโดนแสงมันจะแข็งเราก็นวดก็คือทําทุกอย่างที่สหมอแนะนำทำตามหมดรวมทั้งบิมไปด้วยสัก ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งใดฐานะเป็นที่ปรึกษาคุณหมอเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาไหมคะเห็นชัดนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเคสที่เขาไม่มีเงินที่จะทําอย่างอื่นหรือกินอย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคอน FLICT ว่าเพราะดีเพราะอะไรนะคะแล้วหมอก็คอยถามถ่ายอาการเขาอยู่ตลอดเพราะว่า ถ้าลูกเขาต้องพาไปหาหมอเนี่ยเขาก็จะลางานนะคะซึ่งกระทบกับเราใช่เราก็อาจจะถามว่าเป็นยังไงผลตรวจเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาของเขาเนี่ยทุกครั้งกลับมาเนี่ยเขาก็บอกว่าหมอตรวจเฉยๆไม่ได้ให้ยาแล้วเขาก็ไม่ได้ทานยาอะไระจากทางโรงพยาบาลน,นะคะเพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็บ่งบอกของมันเองว่าสิ่งที่เอาทานมันมีอย่างเดียวก็จะออันเสริมค่ะก็คือคือตัวนี้มันจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวงการแพทย์ก็ทราบว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันดีขึ้นโรคต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วยนะคะแล้วมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นยังไงฮะก็ไม่ คือเขาเขาเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วที่บอกลาไปต่ำน้ำเหลืองอก็เห็นจุดหายจุดเป็นน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้เขาก็เลยฉายแสงควบยอ๋อมันอยู่ใกล้กันถูกไหมฮะเขาบอกไหวไหมคุณป้าควบวไปเลยไหวก็คือของเขาจะที่ที่เขาให้ผลตรวจมาให้หมอช่วยดูก็คือจะมีซีทีสแกนตอนแรกๆก็หกเดือนครั้งนะคะผลมันก็บอกว่าอ่า ไม่มีรีชั่นที่ลิมโนดแล้วนะคะก็ไม่มีอาการของมะเร็งค่ะที่อยู่ในขั้นจะลุกลามค่ะที่ต่ำน้ําเหลืองเนี่ยเขาดีขึ้นอแล้วที่ปากมดลูกนะครับปากมดลูกก็ดีก็ดีขึ้นก็คือหมอก็เลยให้เขาไปขอประวัตินะคะว่าเออเอามาให้ดูเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาพูดถูกไหมนะคะ ขอประวัติจากทางโรงพยาบาลน,นะคะ,คะ,ะก็หมอเข,เขาเขียนให้ว่าเน e g a t นะคะือเป็นไงไงน,นว่าไม่มีเชื้อที่เขาเจออีกใช่ไหมคะค่ะทีนี้หลังจากที่รับประทานมาหนึ่งเดือนแล้วรู้สึกเนี่ยคุณภาพชีวิตที่ว่าดีขึ้นเนี่ยยังไงบ้างคะผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็ทานข้าวได้นอนหลับแบบจากคนผอมนี่ก็ หน้าอกหน้าใจนี่ตึงขึ้นแล้วเพื่อนบ้านเขาก็เคยเคยติดต่อลูกสาวเอาไปทานเหมือนกันก็บอกไม่ไหวแล้วพี่หน้าอกหนูใหญ่อยู่แล้วมันยิ่งใหญ่หนูเลิกแล้วเพาะว่าอย่างนี้รู้สึกไหมครับว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะดีขึ้นค่ะตอนนี้เหมือนคนไม่ป่วยนะเนี่ยที่นั่งอยู่กับเราตรงเนี้ไม่เหมือนคนป่วยนะไม่เหมือนคนะเรเลงขั้นสามเลยแม้แต่น้อยคุณหมอทักว่ายังไงบ้างไหมฮะ บอกองคุณป้าดีขึ้นนะทุกครั้งที่หมอนัดไปเจอเนี่ยบอกแข็งแรงปวดท้องไม่บอกไม่ค่ะก็เลยบอกอบอกคุณป้าดูแลสุขภาพดีมากนะเขาบอกว่าเดี๋ยวหมอจะให้ไปสแกนอีกครั้งหนึ่งนะเดือนธันวาปีนี้เพื่อจะดูฉันจะไปสแกนดูอีกครั้งเลยค่ะให้ทำทีซีสแกนว่าเล์อะเรยังอยู่ไหมค่ะว่าอยากจะรู้ภายในแล้วมันจะไปโผล่ตรงไหนอีกไหมเริ่มยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมฮะ ก็เรื่อยๆค่ะบตายเมื <jaar> ่อไหร่ก็เมื่อนานจักในฐานะเป็นคนดูแลแม่หลังจากที่หนูที่ให้แม่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกของหนูที่มีต่อการดูแลแม่เป็นไงบ้างก็รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์และเราเนี่ยก็ได้แนะนําคนไข้เคสอื่นๆด้วยให้เขาสุขภาพดีขึ้นอย่างพวกเนื้องอกซีดผังพืชถูกน้ําช็อกโกแลตซีดเนี่ยก็ อาการดีขึ้นจากที่จะต้องผ่าตาดัดหรือว่าคุณหมอบอกต้องรอเช็คอัพอะไรเงี้ยคนไข้ทานเลยแล้วก็ถ้าอย่างมีเคสแปลกเราก็จะปรึกษาคุณหมอพัชระว่าเขามีอาการโรคนี้มาก่อนนะมีเบาหวานมีมีซีดด้วยจะแก้ตรงไหนก่อนอะไรเงี้ยเราเราด้วยความที่เราก็ยังไม,ไม่ไม่มีวิชาการความรู้มากพอเราก็จะปรึกษาคุณหมอว่าจะช่วยคนป่วยให้ดีขึ้นได้ยังไงให้เขาหายได้สุขภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกตอนที่แม่ฉายคีมโมห้าสิบครั้งกับความรู้สึกหลังที่แม่กินผลิตภัณฑ์นี้เป็นหนึ่งขวดเ,เป็นยังไงบ้างความรู้สึกอตอนนั้น<อ>ที่คุณแม่รักษาทางคีมโมฉายแสงเราทุกข์มาก<ๆ>เห็นเห็นร่างกายเขาเห็นตอนที่เขาไปรักษากลับมาบ้านยอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกสงสารแม่แต่พอเห็นแม่ทานตัวนี้แล้วเขาสดชื่นแข็งแรงคือฟังได้จากครั้งแรกที่เขาทานเนี่ยจากที่ทานไปวันเดือนหนึ่งแล้วเราโทรคุยเนี่ยเสียงเขาเปลี่ยน มีความรู้สึกว่าเสียงเขาสดใสขึ้นมีมเรีย่ยวมีแรงขึ้นจากที่เมื่อก่อนที่เวลาไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเวลาเราโทรไปถามถ่ายอาการเขาจะพูดกับเราแค่สองสาคำแบบเสียงแบบเหนื่อยอไม่อยากพูดแล้วก็วางแล้วก็อย่าถามเยอะเราเ็าก็ยิ่งเศร้าใช่เราก็ยิงย่งเครียดใช่แล้วยิ่งแบบพอรู้ว่าแม่ทานข้าวไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเครียด แสดงว่าคุณภาพชีวิตของคนดูแลคนป่วยก็ดีขึ้นใช่คือเราไปไปด้วยกันนะใช่ไหมความกางามต้องถามผู้บังคับบัญชาคุณหมอเองในฐานะที่คุณเมียวทํางานอยู่กับคุณหมอด้วยเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมฮะระหว่างที่เขาเขาจะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่คุณภาพในการทํางานผมเชื่อว่าคงไม่ไม่เต็มร้อยกับหน้าที่การงานใช่ไหมค่ะคือเวลามีคนป่วยไา้แรงเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยทุกคนก็ป่วยไปด้วยอคือ จิตใจประการแรกเลยนะคะแล้วก็ความกังวลมันก็มีผลต่อการปฏิบัติงานความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนป่วยอยู่ในบ้านทุกคนก็เครียดกันหมดงั้นพอพอคุณแม่เขาดีขึ้นทุกคนเขาก็แฮปปี้กันมันก็ทำให้คนดูแลง่ายขึ้นนะคะอยู่ด้วยแล้วสบายใจครับ เพราะว่าเห็นเขามาบ่นให้ฟังอยู่เรื่อยตอนที่รับการรักษาฉายแสงคีโมอยู่เนี่ยก็คือ,อลูกๆก,ก็พยายามเอาของดีๆให้คุณแม่ทานเพราะว่าคุณหมอก็ต้ตองให้เ,เพิ่มน้ำหนักเพื่อนที่ให้เม็ดเลือดขาวมันเพิ่มจะได้คีโมได้ดน,นะคะทีนี้เขาก็จะบ่นตลอดว่าทะเลาะก,กับแม่ นะคะอยู่ตลอดเพราะว่าซื้อของดีๆให้ทานเนี่ยก็ไม่กินกินไม่ได้ก็คนมันจะอาเจียนเนาะจะให้กินอะไรล่ะใช่ทานไม่ลงเราก็จะต้องคอยบอกคอยสอนว่าต้องเข้าใจว่าคุณแม่ป่วยเพราะฉะนั้นคือเขาทานไม่ได้คือถ้าถ่ายไม่ออกเขาก็จะทานเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วและสภาพจิตด้วยเนอะไม่ใช่แค่ร่างกายคืออันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของทัศนคติต่อ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราด้วยไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือปกติแล้วเนี่ยสุขศึกษาของเราก็ให้ทานอาหารครบห้าหมู่แต่เราไม่สามารถทานได้ครบห้าหมู่จริงๆหรืออาจจะครบแต่ปริมาณไม่เพียงพอใช่สัดส่วนผิดหมดอ่ะเกลือแร่กับวิตามินเนี่ยกว่าจะได้ครบเนี่ยซึ่งมันยากแล้วมันสูญหาเป็นสูอใช่เพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยคือ สำหรับส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลร่างกายนะคะค,คือเป็นคนเพราะว่าพี่สาวที่เป็นเภสัชเขาก็จะแนะนำให้เราทานอยู่แล้วค,คือตัวเองจะ,ะทานเพื่อ,อป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเราทานคุณแม่เราทานค,คนที่มีความรู้เขาก็ทานกันพวกคุณหมอเขาก็ทานกัน อันนั้นเนี่ยทำให้ทุกคนสุขภาพดีไม่ต้องป่วยะนะคะ,ะแต่ว่าจริงๆอาหารเสริมเนี่ยมันเหมาะกับมันไม่ได้เธอทุกอย่างมีประโยชน์แต่ว่าทุกๆอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยขาดอะไรม,มันขาดอะไรแล้วมันบกพร่องตรงไหนด้วยเราถึงจะเสริมในจุดนั้นะนะคะ,คะ<ๆ>เพราะฉะนั้นถ้าเลือกอาหารเสริมผิดเนี่ย มันก็เปลืองเงิน<ม>แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์แต่ที่หนักกว่าน,นั้นคือบางทีมันจะทำให้อาการโรคเนี่ยลุกลามขึ้นไปอีก<ม>เพราะฉะนั้นถ้าเราทานโดยที่เชื่อบอกต่อกันไปโดยที่ไม่มีความรู้ว่าการทานเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปสู่ระบบร่างกายเนี่ย<ม>ออกฤทธิ์ที่เซลล์ตัวไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ ผลของมันเนี่ยผิดเพี้ยนไปที่จะดีกับร้ายไปด้วยใช่ใชเพราะว่าถ้าคนติดเชื้ออยู่แล้วไปทานในกลุ่มที่ทำให้รู้สึกสบายตัวนะคะกลุ่มนั้นเนี่ยถ้าทานลักษณะนี้จะทำให้เราสบายตัวเราก็นึกว่าเราดีเราหายแต่เชื้อมันจะเพิ่มจำนวนในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ยิงแตกตัวฝังตัวมากขึ้นนะคะจะรู้อีกทีก็ในเมื่อมันแพร่มาก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีโรคเรื้อรังที่ไม่ได้มีเชื้อโรคเราทานในกลุ่มนั้นได้มันก็จะทําให้การความผิดปกติหรือการอักเสบในตัวหายไปมันก็ทําให้ได้ผลดีเนี่ยค่ะตัวเดียวกันแต่เป็นส่งผลกับคนสองประเภทไม่เหมือนกันค่ะแล้วตอนนี้ยังทานต่อเนื่องไหมคะทานค่ะลดหรือยังไงให้ไคะ เหลือวันหนึ่งสี่เม็ดเหลือวันละสี่เม็ดละก็เป็นเช้าสองก่อนนอนสองแต่ทานแล้วสายตาดีขึ้นเมื่อก่อนนี้สนเข็มไม่ได้เลยอเป็นเบาหวานได้หรือเปล่าไม่ค่ะอ๋อนึกว่าไปเบาหวานขึ้นตาอะไรกันเนี้ยไม่เมื่อก่อนจะตามัวๆค่ะตั้งแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าสายตาดีขึ้นมองเห็นเมื่อก่อนจะต้องแบบ ร้อยเข็มให้หน่อยเดี๋ยวนี้ทําเองได้หมดทุกอย่างขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณภาพชีวิตที่กลับคืนมานะครับก็จะเห็นได้ว่าคนรอบข้างทั้งหมดนะครับมีความสุขและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ทุกข์ร้อนและก็ไม่กังวลใจไปกับคนป่วยด้วยนะครับวันนี้ต้องการขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ